อยากโดนฝันร้าย300อ่ะ อยากโดนฝันร้าย300อ่ะ อย่าโดนอ่ะ น้องหอยยาบอกขอแรงๆอ่ะน้องหอยยาบอกขอหนักๆอะไรอย่างเงี้ยแบบหกหกอะไรอย่างเงี้ยแบบ ลูกกระจับ5กง59ชักดงชักเดิมไม่ต้องมาวิ่งนะครับ เดี๋ยวอะไรมาให้ช่างตัวดูอันนี้เป็นที่ผมแข่งมาได้นะครับน้ำแดกมาดิ โอ้เที่ยวไปดิ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับพี่ปายค่ะ ที่ช่องปายอีกึค่ะ เบื่อกันแล้วหรือยังคะ อย่าเพิ่งเบื่อพี่ปายนะ วันนี้นะคะ พี่ปายจะมาทำให้ทุกคนหายเบื่อกัน พี่ปายจะพาทุกคนนะคะ ไปดูพระเอกของเราค่ะ คือพี่เบล วันนี้นะคะ พี่เบลนะคะ เขาจะพาเราไปออกทริปน้องเฮยยากันค่ะ เห็นไหมคะ บอกแล้วเป็นว่าไม่น่าเบื่อเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สามารถทำให้ทุกคนนะคะ หายเบื่อได้ก็คือ วันนี้พี่ปายจะพาทุกคนไปหารายได้เสริมกับ @inw10 กันค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เขามีอะไรที่แบบสนุกสนุกมาให้ทุกคนได้เลือกเล่นแล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้ทุกสัปดาห์เลย อย่าลืมนะคะ แอดไปที่ @inw10 ค่ะ แล้วก็จะแบบว่าเราสามารถหารายได้เสริมได้ด้วย อย่าลืมเดี๋ยวพี่ปายนะคะ จะทิ้งแอดไว้ให้ด้านล่างนี้นะ @inw10 ค่ะ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านที่น่ารักทุกๆคนด้วยละกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่อีกเช่นเคยนะครับกับช่อง belleikI นะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเราจะออกทริปนะครับไปก็ไกลพอสมควรนะประมาณสัก ไปกลับก็น่าจะประมาณมี80โลนะครับไม่80ก็น่าจะ100โลบวกนะครับเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวจะอ้อมนะฮะอ้อมขนอมดอนสักแล้วก็บ้านในแล้วก็เข้าขนอมคือไกลพอสมควรนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปร้านช่างตัวกันก่อนดีกว่าเพราะว่าน้องๆอยู่ที่นู่นอีก 2-3 คนนะครับน้องนิว น้องอั๋นแล้วก็น้องโนบินะครับอยู่ที่นู่นแต่ว่าตอนนี้ผมกับพี่บินมาเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมพร้อมสายการบินเว้ย <laughs> เอ้ยมาเช็คหน่อยอยากโดนฝันร้าย300อ่ะ อยากโดนฝันร้าย300อ่ะ อย่าโดนอ่ะ อยากโดนฝันร้าย300มาทุกคนหิวอ่ะช่วงเนี้ย หิวน้องหอยยาบอกขอแรงๆอ่ะไม่แรงมันต้องมาวิ่งด้วยอ่ะเสียเวลา <laughs> โคตรปากดี <laughs> น้องหอยยาบอกขอหนักๆอะไรอย่างเงี้ยแบบหกหกอะไรอย่างเงี้ยแบบ ลูกกระจับ5กง59ชักดงชักเดิมไม่ต้องมาวิ่งนะครับ โอ้59กระจอกกระจอก อยู่ในรถเวฟ125น้องสนิมอะไรอย่างเงี้ยก็อย่ามาวิ่งนะครับเสียเวลา สักแป๊บโดนนั่งสวนเลย ขำไม่ออกเลยขิงไว้เยอะขิงไว้เยอะแต่พอเขาเอาจริงโดนเขานั่งสวนขำไม่ออกเลยทีนี้ เอ๊ะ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  เอ๊ะ ยางเดิมเอายางเดิม มีคนบอกยางเดิมลื่นครับไหน <laughs> แต่ผมว่าตอนฝนตกอะลื่นจริงแต่ตอนถนน ไม่ตกไม่ฝนไม่ตกไม่เปียกอะผมว่าไม่ลื่นนะผมว่ามันโอเคนะมันก็พอดีอะมันไม่ได้ว่ารถแรงอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าว่าลูก80ผมว่าต้องเปลี่ยนยางยางเดิมน่าจะไม่ไหวน่าจะฟรีทิ้งไม่งั้นก็เวลาเข้าโค้งแบบน่าจะเอารถไม่อยู่แต่อันนี้มันลูกเดิมๆไล่ข้างเงี้ยผมว่า ยางเดิมผมว่าเอาอยู่นะสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้ แต่สำหรับผมผมเอาอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวอะไรมาให้ช่างโตยดูอันนี้เป็นที่ผมแข่งมาได้นะครับ นี่ บุงวันฉันเขียนแต่ก่อนไม่เหมือนพระเอกละคร ช่างโตยสวัสดีครับ ช่างโตยครับ ลองดูนะครับมันเป็นของอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ
ตอนนี้มาเติมพลังงานกันนะครับ นี่ ดูเมี่ยงปลาเมี่ยงปลา เมี่ยงปลาทรงผมเมี่ยงปลา ดูบรรดาเสียเขานะฮะเลี้ยงนะฮะเสียอัน
เสียอันเลี้ยง
<laughs> เนี่ย เสียบินนะเสียปอนเสียนิวฮะ น้องนิวเป็นรถ service นะครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางกันแล้วนะครับทุกคน ไปกันดีกว่าครับมีแต่ลูกโตทั้งนั้น
ถ่ายยัง โอเคครับตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะขี่50-60นะครับวันนี้ไม่พร้อม นี่นะฮะรองเท้า ไม่พร้อมจริงๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะขี่กันค่อยๆไปนะครับผมไปกันดีกว่าครับทุกคน เย้เคเนี่ยมันมีกล้องหมดทุกคนเลยเนี่ย <laughs> ไป ไอ้มองเห็นตัวกับเขาช่างมีความสุขตลอดเวลายินดีที่ตัวเจอคนในฝันที่ดีกว่าไอ้ไม่อ่อนอุมากำโอกำจาไอ้คงบ่พอบ่หวานเหมือนมันหรอกนอสุดท้ายก็คงต้องมาทะเลาะและจบด้วยการจากลาก็ขอให้ตัวไปดีอย่าห่วงทางนี้ไอ้ไม่เป็นไรไปใช้ชีวิตกันตามสบายอย่างที่เธอนั้นวาดฝันเอาไว้ เย่เย่ โอ้โหยัดแค่ ฝูงการบินต่ำ เย้โนบีแม่งจะเกาะกลุ่มหัวเลยวะ เอ้ย มึงก็ต้องไปก่อน ไอ้ซูเปอร์ซิ่งลูกใหญ่สุดไอ้เหี้ย ทุกคนต้องโดนซูเปอร์ซิ่งหรือเปล่า ระวัง XMAX ให้ดีนะครับ ระวัง XMAX ให้ดีนะครับ ผมบอกเลยได้เสียแน่นอน ได้เสียแน่นอน ได้เสียแน่นอน เอ้ย ได้เสียแน่นอน เลนเค โซนิคเครื่อง250ได้เสีย เอ้ย ได้เสียได้เสีย นั่งขับไปเลย XMAX 300ยังไม่เจอฝันร้ายสักทีวะอยากเจอฝันร้ายวะ ไอ้เหี้ยโชคน่ากลัว โชคน่ากลัวไอ้เหี้ยโชคมันสั่น ไอ้มองเห็นตัวกับเขาจะมีความสุขตลอดเวลา โอ้ยอย่าไปอย่าไป นั่งขับนั่งขับ โอ้ยเฮียจะ107แล้วนั่งขับแบบเกินพูด ที่ดีก็ไอ้แม่อ่อนถูกมาครับผู้คนใจ คงบอกว่าประมาณมันหรอกนะนั่งขับ107ชิวๆไป ยาวๆไปทุกคนยาวๆไป สุดท้ายก็คงต้องมาทะเลาะแต่จบด้วยการจากลาขอให้ตัวไปเดียวโอ้ยนั่งขับเจ็ดแค่107โอ้โหเกินไป ว่ะ เกินไปว่ะนั่งขับ107ว่ะทุกคน ขอให้ตัวไปเดียวเท่านี้ไอ้ใหม่เป็นไร โอ้ ไอ้เหี้ยป้ายทะเบียน โอ้ยพี่บินไปนู่นแล้วว่ะ ซุปเปอร์ไข่ปิ้ง เจ๊ มาดิ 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 ยังไม่เจอฝันร้ายว่ะอยากโดนฝันร้าย300ว่ะนี่เจียไปแล้วเจียไปแล้วเจียไปแล้วอย่าโดนทุกตัว โดนทุกตัวนี่นั่งแดกไปดิ โอ้เจียไปดิ เจียไปเลยเนี่ย นั่งแดกไปเลยเนี่ยโอ้โทษว่ะ อย่าโดนฝันร้าย300อ่ะ มาดิ ยาวๆมาดิ อะไรอ่ะ โอ้ โทษว่ะ โอ้ โหโทษว่ะอะไรวะเนี่ย โอ้ นั่งขับ107อะครับดูดินั่งขับ107โอ้โหโทษว่ะ ชิวโพด
เป็นไงบ้างคะทุกคนมันสุดๆกันไปเลยค่ะเห็นไหมล่ะคะพี่ปายบอกแล้วว่าคลิปนี้นะคะพี่เบลโอ้ยซิ่งมากๆเลยอย่างนี้นะคะอย่าลืมนะคะอีกอย่างนึงนะคะทุกคนอย่าลืมนะดูคลิปนี้จบนะคะอย่าลืมแอดไปที่ @inw10 นะคะทุกคน ผิดหวังมาจากค่ายไหนนะคะรับประกันเลยค่ะว่า INW10 นะคะจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนพี่ปายเนี่ยอุ้ยรางวัลเนี่ยเพียบเลยไปกวาดมาแล้วอย่าลืมนะคะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้เลยที่ @inw10 ค่ะ
เอ้ยอยากโดนฝันร้าย300ว่ะ โอ้ยไอ้บินไอ้เหี้ยแม่งไม่ผ่อนเลย เออสุดโพดอ่ะ สุดโพดว่ะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.